และวันนี้รองศาสตราจารย์เสรีศุภราทิตย์ผู้อำนวยการอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรคุณดารินคล่องอัคระและผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการน้ำจากเนเธอร์แลนด์ได้ลงพื้นที่ไปสำรวจสถานการณ์น้ำในเขตดอนเมืองอีกครั้งนะคะเราจะไปคุยกับคุณดารินและอาจารย์เสรีในช่วงนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พื้นที่ดอนเมืองตอนนี้จะมีทางออกยังไงให้คนดอนเมืองใจชื้นขึ้นได้บ้างไหมคะ
ก็คงจะต้องเร่งเรื่องของการระบายน้ำค่ะเพราะว่าตอนนี้น้ำยังท่วมสูงอยู่เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็การระบายนั้นยังทำได้ยากอยู่ค่ะ อาจารย์เสรีคะวันนี้นะคะ
ครับ
ด้วยความร่วมมือของอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรมหาวิทยาลัยรังสิตและ
ครับ
ThaiPBS รวมทั้งวันนี้ได้ความร่วมมือจากผู้เชี่ยวชาญจากเนเธอร์แลนด์ด้วย เราเดินทางไปดูสถานการณ์น้ำทางตอนเหนือกรุงเทพด้วยกันโดยเฉพาะที่เขตดอนเมือง
ครับผม ครับ ครับ
อาจารย์มองว่าอะไรเป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้ตรงนั้นยังท่วมขังแล้วก็น้ำท่วมสูงอยู่คะ
ครับ ก็แน่นอนที่สุดฮะความเห็นของผู้เชี่ยวชาญก็ตรงกับเรานะในเรื่องของคลองเปรมเป็นคลองสายหลักที่จะระบายน้ำบริเวณดอนเมืองนะฮะศักยภาพของคลองเปรมเนี่ย มีอยู่สูงแต่ว่าทำไม่ได้ตามนั้นนะฮะฉะนั้นมีสิ่งต่างมากมายมีสิ่งก่อสร้างมีขยะนะครับเพราะฉะนั้นด้านเหนือเนี่ยน้ำจะเอ่อสูงท่วมอยู่
ค่ะ อืม อืม อืม
นะแต่ด้านใต้เนี่ย น้ำลดลงแล้วก็น้ำแห้งนะฮะเพราะฉะนั้นน้ำก็ยังคงอยู่บริเวณด้านเหนือนะฮะนาวงทุ่งศรีกันดอนเมือง
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
แจ้งวัฒนะก็ยังเอ่ออยู่นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเขาแนะนำเราอย่างไรและควรจะทำอย่างไรนะครับครับ
ค่ะ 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 ค่ะเดี๋ยวไปดูภาพวันนี้กันนะคะตั้งแต่เช้านะคะ
ครับ ครับ
เราก็ได้เดินทางไปพบกับผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ครับ
ที่มาจากประเทศเนเธอร์แลนด์
ฮะดรอันเนอร์นะฮะวันนี้นะฮะ
ค่ะ ก็มีหลายคนทีเดียวนะคะ อาจารย์และทีมงานก็ได้ไปพบกับเขาด้วย แล้วเราก็พาเขาขึ้นรถไทยพีบีเอสนะคะ
ครับ
เพื่อที่ไปสำรวจน้ำเริ่มกันที่ถนนสงประภา
ทรงประภาฮะตอนนี้ทรงประภาครับ
เขาบอกดิฉันว่า
บ้านดอนเมืองวิลล่านะครับ
ตกใจทีเดียวนะคะ ที่เห็นสถานการณ์น้ำแบบนี้เรียกได้ว่าเข้าขั้นระดับวิกฤตสำหรับเขาทีเดียวนะคะ
ครับ
อาจารย์คะ
ครับครับ
ค่ะ
เป็นเซสฮะ
จากนั้นเราก็ได้เดินดูนะคะ ที่บริเวณถนนสงประภานะคะ จากนั้นไปที่คลองเปรมประชากรค่ะจุดเดิม
ครับจะเห็นขยะเห็นไหมฮะ
ที่เราเคยไปมาแล้ว
ใช่ฮะขยะเพิ่มขึ้นสามเท่าตัวนะฮะจากวันที่เราไปเมื่อสามวันที่แล้วนะครับ
ค่ะ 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 การแก้ไขตรงนี้ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญจากเนเธอร์แลนด์เองก็บอกว่าเป็นปัญหาใหญ่มากเพราะว่าน้ำไม่ค่อยจะไหลไปใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับฮะน้ำไหลช้ามากนะฮะบริเวณอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็เดินทางต่อไปค่ะ บริเวณแถวแถวสนามบินดอนเมืองนะคะ
อันนี้หน้าบริษัทท่าอากาศยานไทยนะฮะ
ค่ะ น้ำท่วมสูงมากทีเดียว
น้ำน้ำลึกมากครับน้ำท่วมสูงมากนะฮะ
ขนาดเราใช้รถออฟโรดนี่น้ำเกือบจะเข้ารถนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับถูกต้องครับ
จากนั้นไปถึงบริเวณบิ๊กแบ็คค่ะ ลองวัดน้ำดูจากทางด้านหน้าบิ๊กแบ็คก็หลังบิ๊กแบ็คนะคะ อาจารย์คะ
ครับ
ปรากฏว่าผลเป็นยังไงคะ
ก็น้ำต่างๆกันอยู่ประมาณสิบห้าเซนนะฮะประมาณสิบห้าเซนนะครับ
อืม ค่ะ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเองก็บอกว่า ตอนนี้ไม่ค่อยแตกต่างแล้วในเรื่องระดับน้ำ
ใช่ครับใกล้เคียงใกล้เคียงกันแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะจากนั้นเราเดินทางออกมาตามถนนวิภาวดีรังสิตนะคะก็จะเห็นได้ว่าทางตอนเหนือยังน้ำท่วมสูงอยู่มากทีเดียวนะคะ
ครับ
ผู้เชี่ยวชาญเองก็แสดงความเป็นห่วงนะว่าจะระบายน้ำได้อย่างไรเพราะเขาก็บอกว่าใช้เวลานานแน่ๆ
อย่างไร แนะนำ ฮะฮะเขาก็แนะนำให้ให้ให้เปิดบิ๊กแบ็กนะฮะบริเวณถนนทั้งสองทั้งสองเส้นนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่าถ้าเขาแนะนำอย่างนั้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะวิเคราะห์เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ให้ดูนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะนี่คือคลองเปรมประชากรนะคะบริเวณนอร์ทปาร์ค
ครับ นะฮะน้ำไหลช้าน้ำไหลยังช้าอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ จากนั้นก็ไปที่บางเขนด้วยค่ะคลองบางเขน
เขนฮะของบางเขน ครับ
น้ำตรงนี้เป็นยังไงคะอาจารย์
น้ำก็ไหลช้าเช่นกันนะประมาณสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเองนะอันนี้น้ำจากคลองประปาก็ยังไหลลงมาอยู่นะครับ
อืม อืม ก็ยังมีขยะอยู่ด้วยนะคะในคลองบางเขนที่ที่เราได้เห็น
ครับครับ ครับ
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญก็ค่อนข้างเป็นห่วงเรื่องขยะมากจากนั้นไปที่สถานีสูบน้ำคลองเปรมประชากรนะคะที่บางซื่อ
ครับ เขาที่บางซื่อนะครับ
มีการสูบน้ำ
สูบน้ำอยู่ฮะมีมีทั้งหมดแปดสูบนะฮะขณะนี้สูบได้หกสูบเพราะอีกสองสูบเสียอยู่นะฮะกำลังดำเนินการซ่อมอยู่นะครับครับ
อืม ค่ะ ดูแล้วก็ยังน่าเป็นห่วงไหมคะสำหรับการระบายน้ำทางตอนเหนือตอนนี้
ครับตอนเหนือก็ยังมีความกังวลอยู่นะฮะเพราะว่าศักยภาพเนี่ยระบายไปไม่ได้นะฮะตามศักยภาพที่ตั้งไว้นะฮะเพราะว่าของจริงเนี่ยมันมันมีอุปสรรคต่างๆมากมายนะเดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์กันฮะขอดูภาพนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะไปดูเส้นทางน้ำกันนะคะ
ครับขอเชิญภาพต่อเลยฮะ
ค่ะ
ครับคราวนี้เองเนี่ยที่เราไปดูจุดแรกนะฮะก็บริเวณถนนทรงประภานะทรงผาเส้นนี้นะฮะจะเห็นว่าจุดแรกที่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยสังเกตเห็นก็คือว่าเราไปดูที่สะพานตรงนี้นะครับสะพานตรงนี้แล้วก็สะพานคลองเปรมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เขาทันทีที่เขาเห็นเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าน้ำแทบไม่ไหลเลยนะฮะน้ำแทบไม่ไหลเนื่องจากติดขยะแล้วก็สิ่งก่อสร้างนะฮะไปเป็นอาคารบ้านเรือนนะฮะ
ค่ะ อืม
น้ำจากประมาณสามสิบเมตรเนี่ยเหลือสิบห้าเมตรก็ลงมาเท่าตัวนะคำกว้างนะเพราะฉะนั้นเขาก็ประเมินว่าเนี่ยไหลออกมาเนี่ยประมาณน้อยกว่าสิบลูกบาศก์เมตรต่อนาทีนี่จุดวันนี้นะฮะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็เดินทางมาเรื่อยนะฮะตามถนนวิภาวดีแล้วก็มาถึงแถวแถวนอตพาร์คนะฮะ
ค่ะ
นอตพาร์คเราก็วัดน้ำกับเขาอีกเขาบอกว่าเออน้ำไหลดีขึ้นตรงนี้นะประมาณสามสิบลูกบาศก์เมตรต่อนาทีนะนั่นหมายถึงว่าเกือบสามเท่านะฮะ
อืม อืม ค่ะ อืม
คือหมายว่าแถวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากมันใกล้ลงสูบ นะ
ไม่มีขยะด้วยนะคะแถวนี้
ครับไม่มีขยะด้วยลงสูบก็ดึงมานะฮะก็ดึงมาเพราะฉะนั้นตอนนั้นเราก็ไปแถวแถวคลองประปานะฮะจุดตัดคลองประปานี่ก็วัดว่าน้ำบางเขนมาเท่าไหร่ก็เมื่อกี้ผมเรียนสิบลูกบาศก์เมตรต่อนาทีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
คือโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยศักยภาพมีนั่นหมายว่าอะไรอย่างกรณีบางเขนเนี่ยที่ปากน้ำเจ้าพระยาเนี่ยเราเหมือนกับว่าเราจะกินข้าวคำใหญ่สามสิบนะแต่น้ำลงมาไม่ถึงเราเห็นไหมฮะเช่นกันนะฮะแถวแถวคลองเปรมเหมือนกัน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
มีอุโมงค์สูบนะคันนี้หกสูบสูบละสามลูกบาศก์เมตรต่อนาทีก็สิบแปดลูกบาศก์เมตรต่อนาทีนะฮะรวมทั้ง
ค่ะ
สูบประตูน้ำสูบที่คลองบางซื่ออีกประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบนะ
อืม
ลองดูทีนะศักยภาพเรามีสูงใช่ไหมเห็นไหมแต่ว่าน้ำลงมาไม่พอ
อืม อืม
น้ำลงมาแค่สามสิบเห็นไหม
ค่ะ
นั่นหมายความว่าอะไรเร่งสูบอย่างไรก็ตาม
อืม
น้ำก็ยังไม่มาเพราะว่าน้ำมันน้อยกว่าสิบลูกบาศก์เมตรนะฮะเพราะฉะนั้นคนดอนเมืองคนสงขลาทุ่งศรีกันก็ต้องทนรับนะถ้าไม่ดำเนินการอะไรนะฮะเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เองจุดเสี่ยงของเขาก็คือว่าถ้าไม่ดำเนินการทะลุคลองเปรม
อืม
ก็มีปัญหาแน่นอนนะฮะซึ่งเดี๋ยวจะมีตัวเลขละเอียดว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ชาวบ้านแถวนี้ส่วนใหญ่ก็เข้ามาถามนะคะ
นะครับ
อาจารย์ว่าเขาต้องอยู่อย่างนี้อีกกี่วัน
ครับ
แล้วจะระบายน้ำได้อย่างไรทำไมเขาท่วมก่อน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่แห้งแต่ตรงนี้แห้งแล้วทางตอนล่าง
ใช่แถวทางล่างเพราะทางล่างใกล้ลงสูบไงฮะเพราะนี้ลูกสูบสูบครั้งหนึ่งเปิดเครื่องปั๊บดึงมาก็แถวนี้แห้งหมดแล้วนะครับแต่ว่าน้ำไปยังเอ่อตรงนี้อยู่พมาไม่ได้นะครับลองดูภาพต่อไปเลยนะครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ครับทีนี้เราลองมาดูฮะทำไมน้ำไม่ไปนะฮะ
ค่ะ
เราประเมินน้ำแถวนี้แล้วนะฮะยี่สิบเอ็ดล้านลูกบาศก์เมตรสิบหกล้านนะรวมเป็นสามสิบเจ็ดล้านลูกบาศก์เมตรนะฮะถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่นะฮะถ้าน้อยกว่าสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะฮะเมื่อเมื่อสามวันเราประเมินสิบแปดวันนี้ขยะเพิ่มขึ้นสามเท่าคือขยะเพิ่มวันละหนึ่งเท่าคือ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม น้ำมากขึ้น
นะขยะเนี่ยเพิ่ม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 ขึ้นแม้น้ำก็ไหลช้าลงนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยก็ประมาณระบายได้วันละแปดแสนลูกบาศก์เมตร
อ๋อ ค่ะ อืม
นะต่อวัน เพราะฉะนั้นแถวนี้จะใช้เวลาสี่สิบวันซึ่งชาวบ้านรับไม่ได้แน่ๆ
ค่ะ สี่สิบวันถึงจะแห้งนะคะ
สี่สิบวันถึงจะแห้งนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นประเด็นฮะแต่ถ้าเขาสามารถที่จะทำให้ตัวนี้ไหลได้สะดวกเป็นสามสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
ก็เพิ่มขึ้นเป็นสามเท่าเพราะฉะนั้นเขาจะลดเหลือแค่สองสัปดาห์เองบริเวณนี้
อืม
นะนั่นคือประเด็นที่กทมจะต้องนำไปคิดนะฮะว่าจะทำยังไงให้มันได้ลงได้เร็วกว่านี้นะเพราะว่าสี่สิบวันกับสองอาทิตย์ต่างกันมากนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นที่จะต้องไปดำเนินการนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ แล้วน้ำทางตอนเหนือเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ตอนเหนือเนี่ยฮะระดับน้ำก็ลดลงนะฮะลดลงอย่างต่อเนื่องนะสามจุดสามเก้าเมื่อวาน
อืม
สามจุดสี่สามนะฮะเหนือประตูน้ำก็
ค่ะ
สามจุดหนึ่งสี่ ลดลงสี่เซนท้ายประตูคลองเปรมก็ลดลงนะสามเซนนะลดลงอย่างต่อเนื่องตอนนี้ระดับน้ำที่บิ๊กแบ็กเองก็
ค่ะ
สองจุดศูนย์สี่
อืม
ลดลงจากเมื่อวานนะฮะ
ค่ะ
สองจุดหนึ่ง นะฮะทางท้ายท้ายบิ๊กแบ็กก็เช่นกันก็ลดลงนะ
ค่ะ
หนึ่งจุดเก้าสาม ก็เมื่อวานนี้
ค่ะ
หนึ่งจุดเก้า
ก็ลดลงเหมือนกับทางต้นน้ำ
นะ ครับครับ
ค่ะ แต่ตอนนี้ยังมีน้ำค้างอยู่
รวมแล้วเนี่ย
ทางนี้มากแค่ไหนคะอาจารย์
ใช่ฮะน้ำที่ค้างอยู่นะฮะน้ำค้างอยู่ที่เหนือคลองรังสิตนี่ยังอยู่เยอะเลยนะฮะ
ค่ะ
นะจงไปถึงถนนพหลโยธินไปทางวังน้อยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สองร้อยสี่สิบล้านกับหกสิบสามล้านนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเราคิดแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมบอกนะน้ำก็จะอยู่ประมาณสองร้อยสิบสองล้านบริเวณนี้นะฮะ
อืม สองร้อยสิบสองล้าน
สิบสองล้านนะฮะ
ก็เท่ากับสัก หนึ่งแสนสามหมื่น สระว่ายน้ำโอลิมปิก
สระว่ายน้ำโอลิมปิกครับประมาณหนึ่ง
ขนาดมาตรฐาน
ใช่ขนาดมาตรฐานอย่างนั้น
ก็หมายความว่าน้ำประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น
สระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำเนี่ยจะต้องไหลลงมา
ใช่ต้องไหลลงมานะ
แล้วก็เข้าสู่กรุงเทพเหรอคะอาจารย์
ครับเข้าสู่ระบบนะเราก็ดูว่าระบบรับได้เท่าไหร่นะฮะลองดูนะฮะระบบที่รังสิตเนี่ยสูบออกไปประมาณสี่สิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะฮะแล้วก็แถวๆคลองหัวสายล่างซึ่งเราไปวัดเนี่ยศักยภาพก็ไม่ค่อยมีอีกเหลือประมาณนี้แล้วก็รวมทั้งที่ไหลระบายลงมาทางล่างนะเพื่อที่ให้คลองบางซื่อรับคลองบางเขนรับเนี่ยก็อีกประมาณเก้านะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เรารวมๆแล้วเนี่ย เราระบายน้ำได้จากตัวเนี้ยสองอันเนี้ยได้วันละประมาณ หกจุดแปด ล้านลูกบาศก์เมตรนะฮะเพราะฉะนั้นใช้เวลาหนึ่งเดือน
ค่ะ ค่ะ หนึ่งเดือน
นะแถวนี้ต้องอยู่อีกหนึ่งเดือนนะทั้งลำลูกกาทั้งเหนือคลองรังสิตเนี่ยหนึ่งเดือนแน่ๆนะ
อืม ค่ะ
นะผู้เชี่ยวชาญเนเธอร์แลนด์ก็เลยบอกว่าทางที่ดีที่สุดอันหนึ่งก็คือว่าควรจะเปิดบิ๊กแบ็กเพราะน้ำต้องระบายลงทางล่าง
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็คลองบางซื่อกับคลองเขนรับศักยภาพมีอยู่แล้วตามเครื่องสูบน้ำที่เขารู้นะเพราะฉะนั้นถ้าเปิดตัวนี้ลงปั๊บ
อืม ค่ะ
จากหนึ่งเดือนจะลดลงสิบวันเขาบอกงั้นนะการระบายน้ำจะลดลงสิบวันก็เหลือประมาณสักสองสถิตกว่าๆนะ
อืมค่ะ ค่ะ แล้วระดับน้ำตรงนี้จะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าคะสำหรับคนท้ายน้ำ
แน่นอนที่สุดนะฮะจะเพิ่มขึ้นในช่วงแรกๆประมาณ สี่ห้า เซนนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามศักยภาพสูบน้ำสูบเดือนเดียวก็หมดเหมือนกับเขตสายไหมน้ำท่วมแป๊บเดียวแล้วก็หายไปเลยตอนตีสี่นะฮะลักษณะนั้นนะครับครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ เอาละค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะสวัสดีค่ะถ้าอย่างนั้นต้องกลับมาคิดกันดูค่ะว่าเราจะทำอย่างไรถึงจะเร่งระบายน้ำที่มีอยู่มากมายเหล่านี้ได้ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบ